ก็ดีใจค่ะดีใจที่ทาง Galderma ก็ให้โอกาสแพทมาออกงานเนอะคืองานนี้สนุกค่ะแพทรู้สึกว่าเขาทำให้บรรยากาศตัว exhibition มันทำให้ทุกคนอยากเข้ามาเรียนรู้ว่าอะอะไรคือผลิตภัณฑ์ของ Galderma แล้วก็มันมีเขาเรียกว่า photo opportunity เยอะค่ะ ทุกคนก็สามารถทำคอนเทนต์แล้วก็ไปแชร์กันได้ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญก็ได้มารู้จักกับ Product ของ Galderma ทั้งสองในวันนี้ด้วยค่ะ
ถ้าให้เฉลยความลับนางฟ้าว่าเราสวยเพราะว่า
ไม่มี ไม่มีอ่ะ
อ๋อเราดูแลตัวเอง
เรารู้สึกว่าแบบมันต้องทำอะไรเยอะ คนเราถึงจะดูดีได้ตลอดเวลา มันจะมีวันที่คนเราดูดีแล้วจะมีวันที่คนเราก็โทรมเป็นปกติค่ะ แต่เราก็ทำให้เต็มที่เพราะว่าอาชีพเราด้วยเนาะ มันต้องอยู่หน้ากล้องเยอะ ก็ แพทว่ามัน basic อย่างที่ทุกคนรู้กัน พยายามพักผ่อนให้พอ พยายามกินสิ่งที่ดี แล้วก็ขยับร่างกายเท่าที่ได้ แต่ทุกวันนี้เรามีตัวช่วยเยอะค่ะ ก็คิดอยู่ว่าเมื่อไหร่ฉีดหน้าได้ก็จะไปฉีด
อ๋อตอนนี้ต้องให้นมน้องอยู่
ตอนนี้ให้นมก็เลยยังทำหัตถการอะไรพวกนี้ยังไม่ได้
ค่ะฝากคนเชิญชวนมาตรงลานพาร์คหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็สำหรับงาน Galderma นะคะ สามารถมากันได้ที่พาร์คพารากอนนะคะ ก็รับรองเลยค่ะว่าเราจะได้ เขาเรียกว่าคลุกคลีกับผลิตภัณฑ์ของเขานะคะ เราได้มาถ่ายรูปน่ารักน่ารักด้วยค่ะ
เรื่องของเราเป็นไงคะคลอดลูกปุ๊บปั๊บสร้างตำนานสวยเลย
โอ้คุณแม่3 อาทิตย์
ลูกคนที่สอง คือหลาย
3 อาทิตย์ทำ
ไม่วันนี้พี่ช่างหน้าช่างผมคือฉีดยาให้หน้าเด็กสุดๆทำ
คนงง
อ่า
ผมแบ๊วๆทำให้แบบไม่ยอมแก่
ไม่แต่ตั้งแต่วันคลอดเลยหลายคนจะงงว่ามันคลอดแล้วถ่ายรูปเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ ก็จริงๆของแพทผ่าคลอดเนาะ
อ๋อ
ผ่าคลอดก็เลย1วันนั้นนะคะไม่ได้ลุกเดินไม่ได้ถ่ายรูปแต่พอครบ24ชั่วโมงก็ถ่ายรูปลง
ทำไมสวยขนาดนั้นคะแบบว่ามันสดใส
แต่คนชมว่าคุณแม่
แต่งหน้าปะคะ
แต่งบางๆแหละ
แต่งบางๆเรารู้สึกว่าเดี๋ยวนี้คุณพ่อคุณแม่ทุกคนดูแลตัวเองดีค่ะรู้สึกว่าหนึ่งเราเป็นคนที่อยากอยู่กับลูกไปนานๆเราก็เลยดูแลตัวเองแล้วมันอาจจะเป็นสิ่งที่แบบ ช่วยให้เราดูไม่โทรมปะ
แต่ว่าลูกสองได้ขนาดนี้หลายคนตะลึงว่าลูกสองแต่ยัง
ค่ะลูกสองแล้ว
มีเคล็ดลับอะไรคะเคล็ดลับ
สวยอะไรเงี้ยค่ะ
ฉันบอกแล้วค่ะ <laughs>
อุ้ยมี
มันไม่มีเคล็ดลับจริงๆค่ะพี่คือแพทรู้สึกว่า
เออ
อย่างที่ทุกคนอาจทุกคนบอกว่าแพทได้เปรียบเพราะแพทเด็กก็เลยไม่รู้ว่าอาจจะเป็นเพราะว่ายังไม่30หรือเปล่า
สามีดีไหมคะดูแลดีมันจากข้างในอะไรเงี้ย
สามีดีค่ะสามีดีคือรู้สึก fulfill ค่ะรู้สึกแบบมันเติมเต็มมากการที่เรามีลูกมันเป็นสิ่งที่เราอยากเป็นคนอยากเป็นแม่ <laughs> ไม่รู้จะอธิบายยังไงค่ะแล้ว
อ่า
พอมีคนที่สองมาเติมเต็มมันรู้สึกแบบ นี่แหละคือชีวิตจริงนี่คือความสุขของครอบครัวเราหรือของตัวเราอะค่ะมันก็เลยอาจจะออกมา
หน้า หน้าที่หลักตอนนี้ทำอะไรบ้างคะ
ก็ให้นมค่ะเป็นแม่วัวแล้วก็เลี้ยงลูก2คนแต่ก็ยังอยากกลับมาทำงานก็เลยแบบ
อ่า เออ อ่า
รีบรับงานเลยค่ะตอนนี้
เราสลับเวรกับคุณพ่อยังไงเพราะว่าคุณพ่อก็
จ่อ
happy มากลูกชายเขา
ๆก็คุณพ่อจริงๆคุณพ่อก็งานยุ่งค่ะช่วงนี้คือทั้งคุณพ่อคุณแม่พอมีลูกมันเหมือนไฟลนตูดยังไงก็ไม่รู้คือขยันกันมากขึ้นทั้งคู่ค่ะ
เห็นบอกว่าคนนี้เลี้ยงง่ายจังเลย
ณตอนนี้ยังง่ายนะคือคนพี่ยากกว่าจริงๆค่ะหรืออาจจะเป็นเพราะว่าตอนนั้นเราเป็นแม่มือใหม่ทำอะไรไม่เป็นเครียดแล้วมันก็หลายๆภาวะแบบเอามารุมอะค่ะแต่คนนี้เราก็ ค่อนข้าง ชิลกว่าบวกกับน้องก็น่ารักด้วยค่ะคือกินนอนไม่ได้มีปัญหาแบบร้องทั้งวันทั้งคืนโดยไม่มีเหตุผลอะไรอย่างเงี้ย
อ่า ไม่มีแบบกลางดึกกลางดึกตื่นกลางวันนอนอะไรอย่างนี้นะ
ตอนนี้คือ
หลายๆคนจะเป็น
ก็ไม่นะคะกลางวันก็นอนกลางคืนก็นอน
เออ
<laughs> ใช่ค่ะก็เลยแบบ happy happy
เห็นว่าเด็ก
บอกว่าคนนี้เลี้ยงน้องเยอะมาก
เออเห็นบอกคนเนี้ยคนนี้ตั้งใจเลี้ยงเยอะ
คนนี้เลี้ยงลูกเยอะมาก
คนนี้แพทว่าแพทเลี้ยงประมาณ 90% เลยค่ะคือฝากต่อเมื่อออกมาทำงานเพราะว่ากลางคืนแพทก็นอนกับน้องก็เข้าเต้าคือ
อ่า
อย่างที่บอกไปค่ะครั้งแรกเราทำอะไรไม่เป็นเราขอความช่วยเหลือจากคนนู้นคนนี้แล้วกลายเป็นตอนนี้เรารู้สึกว่า เออเรามองกลับไปเราแอบเสียดายที่เราไม่ได้ทำเยอะเท่าที่ควรก็เลยคนนี้ขอทำเต็มที่
พอมาเป็นแล้วมัน enjoy มากขึ้นไหม
enjoy มาก enjoy แบบ บอกไม่ถูกแต่ว่าทุกคนก็บอกว่ารอดูเขาโตนะเพราะว่าเด็กเขาจะมีช่วงที่ยากช่วงที่ดื้อช่วงที่เราก็นี่แหละมันเป็นความท้าทายของคุณพ่อคุณแม่ที่ต้องรับมือกับลูก
แล้วแบ่งกับคนแรกยังไงคะแบบแบ่งน้องยังไงแบ่งเวลา
แบ่งเวลาเวลาเป็น
อ๋อคนแรกตอนนี้ก็พยายามทำกิจกรรมกับเขาเยอะค่ะถ้าเสาร์อาทิตย์คือเป็นเวลาของแพทกับคุณโน้ตค่ะที่จะพาคนโตออกไปทำกิจกรรมก็จะฝากคนเล็กกับคุณยายไม่ก็กับพี่เลี้ยงใช่ค่ะก็พยายามเต็มที่
ค่ะ
<laughs>
ทราบมาว่าพี่เขาอยากได้คนที่สามใช่ไหมคะ อยากได้ลูก
ตอนแรกคุณโน้ตบอกไม่อยากได้แล้วค่ะเพราะว่าเขาดูตอนผ่าค่ะเขาบอกว่าเขาดูแล้วเขาสงสารมากแบบว่าเห็นชิ้นเนื้อเห็นไขมัน
อ๋อเหรอเขาเข้าไปดูหมดเลยใช่ไหม
เห็นเขาบอก เขาดูเลยค่ะเขายืนดูอย่างนี้เลยใช
อ๋อ่
เพราะว่ารอบแรกเขาไม่กล้าดูใช่ค่ะแต่ว่า ผ่านไป1อาทิตย์มั้งคะเขาบอกว่าลูกน่ารักอยากมีอีกค
อ่
ว้ายทำ
น
า
ยังไง
ก็คือลืมความสงสาร แพทไปเลยค่ะ
แล้วทำยังไงคะอย่างนี้ถ้ายังมีอีกคน
เออ จะมีใจอ่อนไหม็คะ
ก คุยกันแล้วว่าขอเวลาพักฟื้น2ปีเพราะว่ารอบแรกแอบติดเร็วไปรู้สึกว่าเออลูกเพิ่ง
อ่า
8-9 เดือนแล้วมาติดอีกแล้วเรายังไม่ได้ recover ค่ะเพราะฉะนั้นรอบนี้ขอพักสัก2ปีแล้วเดี๋ยวค่อยมา plan กันใหม่
อ่าก็
สาวไหมคะจะได้ลูกสาวบ้าง
ลูกสาวเหรอคะ
เออ
เผื่อจะได้ลูกคนที่สามเป็นลูกสาว
อ๋ออยากค่ะอยากได้ลูกสาวอีกแต่ก็ไม่รู้จะเลี้ยงไหวหรือเปล่าทุกวันนี้2คนก็เหนื่อยแล้วค่ะยากแล้วค่ะ
ค่ะค่ะหลายคนก็แบบว่าชมว่า แพทวาสนาดี <laughs> มีลูกน่ารักอะไรเงี้ยสามีเอาใจดูแลดีอะไรเงี้ยเราว่าไงบ้างคะ
โอ๊ย โอ้ ก็จริงค่ะรู้สึกโชคดีค่ะรู้สึกไม่คิดว่าชีวิตจะมาทางนี้คือเราก็เนาะเราก็เคยคิดว่าเอออนาคตเราจะเป็นยังไงจะมีครอบครัวไหมแล้วก็พอมันเป็นอย่างงี้จริงๆเรารู้สึกว่าเออมัน เออเรารู้สึกโชคดีจริงๆนะเออแต่ก็ ชีวิตมันก็ต้องทำให้มันดีต่อเนื่องค่ะเราก็ต้อง put effort แล้วเราก็ต้องทำให้มันดีด้วยแหละมันไม่ได้มีอะไรแบบอุ๊ยได้มาเลย
ไหว้พระวัดไหนคะความเชื่อ
<chuckles> ความเชื่อแพทเชื่อว่าทำดีได้ดี ใช่อันนี้เชื่ออยู่แล้ว
ค่ะแม่ก็ happy
โอ้ยคุณแม่เป็นคุณยายที่
ยาย
happy มาก แล้วก็ตอนนี้เมื่อก่อนตั้งแต่แต่งงานนะคะคือไม่ได้เจอคุณแม่บ่อยขนาดนั้นเพราะอยู่กันคนละบ้าน แต่พอมีหลานคุณแม่มาทุกวัน <laughs> มาช่วยเลี้ยงค่ะ
ก็คือหลงเลย
น่าจะหลงค่ะหลานคนแรกทางฝั่งแพท
อ่า
ค่ะใดๆวันนี้ V-Day วาเลนไทน์มีอะไรจ้าวาเลนไท
อ่า
น์
วาเลนไทน์เราทำงานกันค่ะ
อ่าเอาไม่แน่เด็กกลับไปแบบ
เรารับเงินค่ะ
กลับไปกลับไป
คุณสาอาจจะแบบเตรียมเซอร์ไพรส์รออะไรอย่างเงี้ย
ไม่น่าค่ะ แต่เรามีไปฉลองกันแล้วแบบเมื่อวานก็ได้ไปทานข้าวคุณพ่อคุณแม่ขอทิ้งลูก2
เออ
ชั่วโมงไปกินข้าว
อ๋อ อ่า
อ๋อเป็นไงบ้างคะวาเลนไทน์แบบตอนมีน้องสองคน
ก็มีคุยกันนะคะว่าแบบเออชีวิตตอนนี้มันเปลี่ยนไปแล้วนะมันอาจจะไม่ได้หวือหวาหรือ sweet แต่มันเป็นความสุขอีกรูปแบบที่เรารู้สึกว่าเออเรา happy เราก็รู้สึกโชคดีที่มันมาถึงจุดนี้อะค่ะใช่
แบบ เขาได้บอกอะไรเออของขวัญหรือว่าอะไรพิเศษไหมคะ
ของขวัญ
ไม่มี
สำหรับปีนี้
ของขวัญก็คือลูก
เออให้ไปแล้วให้ไปแล้วใช่ไหม
ของ ใช่แล้วเขาก็บอกนะแบบเออขอโทษนะแบบไม่ได้เตรียมอะไรให้ซึ่งเราก็รู้สึกว่าเราเลยจุดนั้นไปแล้วอะเราไม่ได้หวังแบบมันคืออนาคตที่เราจะต้องสร้างไว้ด้วยกันแล้วก็สร้างครอบครัวให้ดีต่อไปก็เลยไม่ได้แบบมาจุกจิกว่าต้องเอ้ยซื้ออันนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ผลงานก็ยังมีให้ได้ติดตามอยู่
เออ
ใช่ค่ะก็มี
เห็นบอกว่าคิดถึงงานในวงการ
คือดีใจค่ะตอนนี้ก็มี rerun ละครเกมรักทรยศค่ะแล้วก็มีหนังสาปอสรพิษที่ฉายอยู่ถ่ายตั้งแต่2021นะคะ
กี่ปี
นานละ
อุ้ยแป๊บเดียว
แป๊บเดียว4
2021
3 ปี
ปี 3-4 ปีใช่ค่ะ
อันนั้นถ่ายยังไม่มี
ตั้งแต่ยังไม่แต่งงาน
อ๋อ
อ๋อ
คือถ่ายนานแล้วก็คงมีปัญหาเรื่อง CG มีนู่นนี่นั่นที่ยังไม่ลงตัวค่ะก็หวังว่าภายในสิ้นปีนี้หรือต้นปีหน้าจะได้กลับมาถ่ายทำโปรเจกต์อะไรที่มันเป็นการแสดง
แต่ว่ามีติดต่อมาแหละ
ก็มีแต่ยังไม่ได้ลงรายละเอียดค่ะเพราะว่าเราก็ อยู่ในช่วงที่แบบคนก็คงรู้ว่าเออเลี้ยงลูกอาจจะไม่สะดวก
อ่า การเลือกรับมันต้องแบบ ตัดสินใจยังไงบ้างเพราะว่าเราก็มีภาระทั้งลูกด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วต้องออกมาทำงานอะไรอย่างเงี้ย
ตอนนี้แพทว่าแพท ไม่ได้ติดนะไม่ได้รู้สึกว่าอุ๊ยต้องมาสกรีนงานแต่ว่าอาจจะเอาที่มันสะดวกเราแล้วก็ อะไรที่มันใหม่ๆท้าทายท้าทาย
ค่ะอ่ะเนาะอ่ะขอบคุณนะคะ
โอเคค่ะแพท